เทพมหานครค่ะ เตรียมเสียงเตรียมเสียง
เราเว้นให้กรี๊ดนิดหนึ่ง ว่าเราเดินทางมาถึงกรุงเทพแล้ว ขอเสียงแฟนๆชาวกรุงเทพมหานคร
เริ่มท่านแรกค่ะ การกนิษฐ์แห้วสันตติ อัครรัตน์นิติพล เพ็ญพิสุทธิ์จินตโสพล นวทันทวัฒน์วงเดชากุล ลีลาวดีวัชโรบล ภัทระพมรมนตรี ขจรศักดิ์ประดิษฐานณณัฐหงชูเวช นายแพทย์ยานกิจห่วงทรัพย์ รัฐพงษ์ราหงสุรชาติเทียนทอง
เสียงเสียงเสียงกทม ขออนุญาตให้ถ่ายภาพสักครึ่งวันนะฮะ แฟนคลับเยอะมากนะครับ ตามด้วย สุธนพจน์กิจธนาพิทักษ์ เอกภาพหงสกุล อนุสรณ์ปั้นทอง พงศกรรัตนเรืองวัฒนา พลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศ วิชาญมีนชยนันท์ จิรายุห่วงทรัพย์ ไพโรจน์อิสระเสรีพงศ์ ที ทีธีรรัตน์สำเร็จวานิช สกาวใจภูลสวัสดิ์ ทกรเล่าหะพงชนะ
กวีวงศ์อยู่วิจิตร ศิลปวิทย์น้อยสมมิตร สรัญญสันวีรกุลสุนทร กิติพลรวยฟูพันธ์กมลพัฒน์ปุงบางกระดี วันอยู่บำรุง จิรวัฒน์อรัญญกานนท์กฤษนนท์อัยปัญญา สุภาพรคงวุฒิปัญญา เกรียงไกรจงเจริญทิติวัฒน์อดิศรพันกุล
ขอเสียงให้กำลังใจกทม แฟนคลับเยอะมากนะครับขอเสียงขอเสียงแฟนคลับเยาวรุ่นดังๆครับ โอ้ยังไปนั่งไม่ได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
แฟนคลับเยอะมากนะครับวันนี้ โอ้โหชื่นชมให้กำลังใจนะ